สำหรับกระเบื้องพื้นห้องน้ำนะคะ จะเป็นของแบรนด์ Basics นะคะ Petra Geo Light Gray นะคะ แบบดีมากทุกคนเพราะว่าเราล้างห้องน้ำแป๊บเดียวแล้วก็พื้นแห้งเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบ ไม่สกปรกด้วยเพราะว่า ลายพื้นเขาจะเป็นลายหินแบบนี้นะคะแล้วก็เดินสบายเท้าไม่ลื่นด้วยค่ะส่วนกระเบื้องผนังนะคะจะเป็นของแบรนด์ Gelato นะ Togo Ivory Glossy นะคะเป็นสี Ivory แล้วแบบแต่ละแผ่นนะคะอันนี้จะเป็น1แผ่นซึ่งแต่ละแผ่นก็จะสีไม่เท่ากันนะคะก็จะให้ความรู้สึกที่แบบเหมือนมี texture มีอะไรนะคะอันนี้นะคะระหว่างกระเบื้องแล้วก็พื้นนะคะตัดกันคือสวยมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นความเข้ากันพอดีนะคะ น่ารักมาก สุขภัณฑ์นะคะจากแบรนด์ Bath and Bath ค่ะเป็นสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้ ใต้คลิปนะคะ แบบน่ารักมากทุกคนเป็น texture ด้านๆนะคะที่เราเคยรีวิวไป สวยมาก สุดท้ายเลยที่ complete look สำหรับห้องน้ำนี้มากๆนะคะก็คือตู้อ่างจากแบรนด์เจลาโต้นะคะเราชอบฟังก์ชันตู้นี้มากๆนะคะคือแบบใส่ของได้เยอะมากมากจริงๆอ่างนี้นะคะจะมีชื่อแบรนด์เจลาโต้นะแล้วผิวเขาจะเป็นแบบ ผิวสัมผัสที่มัน matte นะทุกคนใช่มันก็จะไม่เป็นรอยคราบน้ำเลยนะคะนี่ เราชอบมากแล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้ ตู้นี้ก็คือใส่ของได้เยอะมากข้างล่างก็ใส่ได้อีกนะคะ ทุกคนแบบ feel วินเทจเวอร์คือเราลองดู reference นะคะแบบจาก Pinterest ที่มันเป็นการแต่งห้องน้ำแบบ feel วินเทจแล้วคือ ใช่มากทุกคนสามารถทำได้นี่ ใครมีของตกแต่งน่ารักก็คือเอามาวางเป็นที่ถ่ายรูปได้อีกหนึ่งเลยนะคะน่ารักมากชอบมุมนี้มาก สุดท้ายเลยนะคะใครมี plan ทำห้องน้ำนะแนะนำเลยค่ะว่าสามารถจบที่บุญถาวรได้เลยคือแบบทุกอย่างน่ารักไปหมดแล้วก็ใครชอบสไตล์วินเทจแบบเรานะคะหรือชอบโทนแบบ nude nude ตุ่นๆสบายตาแบบนี้ก็คือสามารถจัดเหมือนกันได้เลยเซตแบบนี้นะคะ แบบลองให้แล้วว่ามันน่ารักจริงๆค่ะอย่าลืมนะคะเข้าเว็บไซต์บุญถาวรสั่งซื้อออนไลน์หรือว่าไปบุญถาวรใกล้บ้านคุณได้เลย น่ารักมาก มากมากมากแบบถูกใจมาก หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ